ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสวัสดีครับวันนี้นะครับขออนุญาตมาแนะนำรถ Toyota Corolla AE 101 สามห่วงนะครับคันนี้เป็นสีเทานะครับรถบ้านสีเต็มสีเงาเลยนะครับเจ้าของใช้งานดีนะครับดูแลอย่างดีนะครับเครื่องเบนซิน 4afe 1600cc เป็นเกียร์ออโต้สีโดยรวมสวยมากเลย 90-100% เลยนะครับท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่ก็ฝากคันนี้ไว้พิจารณาด้วยนะครับไปดูภายในนะครับพวงมาลัย power นะครับ เบาะไม่มีขาดนะครับเบาะหนังสวยงามนะครับ คอนโซลหน้ารถไม่มีแตกไม่มีหักนะครับกระจกปรับไฟฟ้านะครับคันนี้ พวงมาลัยเดิมเกียร์ออโต้นะครับ ขับทางไกลสบายๆนะครับแอร์หนาวนะครับ ช่วงล่างนิ่มนะครับเลี้ยวไม่มีดังนะครับแม็กขอบ14เดิมๆโรงงานเลยนะครับเอกสารเล่มพร้อมโอนนะครับสนใจดูรถได้ที่พระราม5นนทบุรีแยกบางสีทองนะยังไงก็ฝากคันนี้ไว้พิจารณาด้วยนะครับถ้าท่านใดกำลังหารถ หลักหมื่นไว้ใช้นะครับใช้น้ำมันล้วนนะฮะติดต่อมาที่ 081-822-5233 หรือ 083-878-0253 นะครับยังไงก็ฝาก ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปวิดีโอใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดสวัสดีครับ